โอเคครับ วันนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจากทางโรงเรียนนะครับ ประจำอำเภอนะครับ โรงเรียนชุมชนบ้านโพนสานะครับ ก็คือทางโรงเรียนขอความอนุเคราะห์ขนม นะครับ เพื่อให้เด็กๆจัดงานวันคริสต์มาสกันนะครับ อันนี้เราก็นำทีมโดยเฮียป้อนะครับ เฮียป้อมนัชชัยจากทีมเมียหน่ายนะครับ
นายไหน
กับ กับคุณผู้หญิงครับ เราก็มาหาซื้อขนม นะครับ ไปให้น้องๆเด็กนักเรียนกันนะครับ เดี๋ยวเราก็หาเลือกขนมไปให้เด็กๆกันนะครับ ส่วนผมน้าโตนะครับ ธวัชชัยเราหา จี แม็ก นะครับ ก็ วันนี้ได้มาร่วมทริปดีๆนะครับ เพื่อให้เด็กๆได้ของรับประทานกันนะครับ ขนมนมเนยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอเลือกขนมก่อนนะครับ โอเคครับ เราก็ ซื้อขนมได้จำนวนหนึ่งแล้ว ครับ เฮียปอมลองเขียนไปนะครับ ประมาณหนึ่ง หนึ่งรถเข็นกว่าๆนะครับ ที่จะไปมอบให้เด็กนักเรียนในวันพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับ เราได้จำนวนหนึ่งประมาณรถเข็นกว่าๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปมอบให้เด็กนักเรียนที่โรงเรียนพลสากันนะครับ ครับวันนี้เรามามอบขนมให้โรงเรียนนะครับเฮียป้อ มอบให้ใครมอบให้แตงไทย โอเคไปบอกเพื่อนมาขนขนมลง เร็ว โอ้ย
จะเอาอะไรอ่ะ วันเนื้อหน่อยก็ได้
ผู้จัดการผู้จัดการผู้ปกครองของน้องอันดา ผู้ปกครองของน้องอันดา ขนมหนึ่งห่อใหญ่ ของขวัญของตัวเองเอาไว้ที่ห้อง